ครับผม เบิ่ง เอ้ย เข้าตา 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 โอ้ย มาครับพี่น้องตำปูมาครับผมตำปูมาบ่ได้กินโดนแล้วขออนุญาตเทไปโหลดด้วยพี่น้องเลย อืมตำเองแซ่บเองเด้อพี่น้อง พุทธบาด เฮียเฮียเฮียมาพี่น้องเผ็ดเผ็ดโหลด เผ็ดเผ็ดสวงสวงโดดนะครับผมพี่น้อง มาครับพี่น้องมาแซ่บๆเอ้ยง่ายๆโหลดเผ็ดเผ็ดแซ่บๆโหลดมาพี่น้องแซ่บๆเหมือนกันกับปังปอน โอ้ โคตรดี สดเลย โอ้ ตำเองแซ่บเอง ปูม้าน้อยนะครับแต่เนื้อแน่นๆเบิ้งพี่น้องแน่นๆเลยนะครับผมพี่น้อง ตัวเล็กแต่ใจใหญ่เข้าวะ โคตรดี หลาด น้ำปลาร้านัวๆพี่น้องแซ่บๆ หืม มีแห้ง มีแห้งกินแนวสวงๆ อืม แซ่บครับ <coughs> บรรยากาศหลังกอไผ่ <coughs> บรรยากาศดี สิบกว่าตัว <coughs> อือหือ อืม มาพี่น้องเบิ้ง ตัวน้อยๆนะแต่แน่น นะ เนื้อแน่นนะครับเบิ้งพี่น้องเนื้อแน่นนะทุกคนอืมตัวน้อยเด้เนื้อแน่นเด้ อือหือ โคตรดี อืม มะเขือเทศราชินี อือหือ หอมหวาน ครับ เต็มเลย
กินหยังคือหอมแท้ เอ้ยน้าปอนน้าปอนกินหยังน่ะ อุ้ยสวัสดีค่ะ
โอ้ยมันสิมาลอยกินผู้เดียวยัง น้ำรันอยู่เนาะได้กินบ่
อุ้ยได้กินอุ้ยน่ากินนะ
เอามาบ่แพงดอกมา
ตั้งใจกินน้ำแน่เด้อ
จัดไปบ่ขึ้นหนุ่มจ้าดอกหนุ่มจ้าขี้แพง
เออ
มาเยอะเข้ามาหนุ่มจ้าเยอะมาเลยเอาร้านสาวมาแจมน้ำตะข้าวพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
อืมช่องจ้าจ๋า Channel
ช่องจ้าจ๋า Channel นะคะ อย่าลืมมากดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
อื ม แบบโอ้ย สุดยอด อืมแบบ สีเบิงเบิง
กินของ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาพี่เดี๋ยวมาพี่ให้เพิ่นเน้นนำ เออเดี๋ยวหนาเข้ามาอีหละ สุดยอด
อืม
อือหือ โคตรดี เป็นไง
แซ่บ
รายการบ่รายการบ่เออ เอา ไปก็กิน แซ่บครับพี่น้อง ผู้ดังดีแห่ง ปูมาแซ่บๆพี่น้องครับผม เบิ่ง เอ้ย เข้าตา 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 โอ้ย
น้ำล่างวะ
มึงรางมันโอ้ยยังอืมอดได้อยู่ อืม แบบ อืม
ครับ น้องจ๋าขอตัวก่อนเด้อจ้าน้องจ๋ามากวนนะปอน
อืมฝากติดตามร้านนำ
ขอบ
ช่องจ้าจ๋า Channel นะครับพี่น้องขอไปติดตามร้านนำเด้อ
คุณค่ะ
โอเค มาพี่น้องแซ่บๆต่อร้านเช้ามากวนมากวน แซ่บครับ อื้อหือ สุดยอด อื้อหือ บอกได้คำเดียว แซ่บมหาศาล ใส่มือมันก็ต้องเปื้อนเป็นธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อจะว่ากันนะครับผมอืมมันใส่มือปูเนี่ยมันต้องใส่มือกิน อือหือ โคตรแซ่บ อืม ดีแฮะ สุดยอด อืม มันดีสไตล์เนาะ มันจะพี่น้องอืม เนื้อมันเน้นบ่ขาวๆนี่ แน่น น้อยแต่แน่น อืม บวกกับน้ำตำ อืม แซ่บแซ่บ แซ่บ เห็นปะ ลาดไป ลาดน้ำไป อืม โคตรสด สั่งมา สั่งเอื่อยเสื่อย อืม อืม เริ่มกินหลากหอมชู อืม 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 ฝ้ายเต็มพี่น้องเอ้ยขออภัยหลายๆนะครับผมแสบๆจะตัดไปตอนไหนนะครับผมพี่น้องเมื่อเบิงหน้าจอเต็มว่าสั่นขอสุดหลายๆครับผมพี่น้องแสบๆเหมือนกันก็ปังปอนนะครับผมบางก็กดไลค์กดแชร์ให้ปังปอนนะมันเด้อกับเมนูตำแสบๆนะครับตำปูม้านะครับผมแสบๆปลาร้านัวๆไปนะครับพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ